ไงก็ประหยัดกว่าเดิมแน่นอน ลองดูครับพี่ รถตู้คอมดีเซลตะกร้าไหนครับ ของพี่คอมมูเตอร์ปีไหนครับพี่ชาย ของพี่ปีไหนครับ ตู้คอมมูเตอร์ปีไหนเอ่ย แจ้งปีนิดหนึ่งมันมีสองรุ่นพี่ตู้คอมผม มีตัวเก่านะครับ แล้วก็หน้ายาวของพี่ชายปีไหนครับ เดินหอบถ้าเข้าเกียร์หนึ่งแล้วปล่อยไหลหอบครับ เดินหอบนะครับ ถ้าเราเปิดไว้แล้วเราใส่เกียร์หนึ่งแล้วเราปล่อยไหล มันก็จะหอบครับ น้องต้องแตะคันเร่งครับ มันถึงจะหยุดหอบนะครับนะ แตะคันเร่งเมื่อไหร่ปั๊บเดินหอบหยุดทำงานทันทีนะครับ ปีศูนย์เจ็ดหน้าสั้นใส่ได้ครับพี่กดตัวนี้ครับ อ่า ถ้าพี่จะสั่งซื้อนะพี่ชายนะ พี่เห็นตะกร้าสีเหลืองตรงนี้ไหมตะกร้าสีเหลืองข้างล่างตรงนี้พี่ พี่กดตะกร้าเหลืองครับ พี่กดคำว่าซื้อนะครับ พี่กดมาเลือกตัวนี้นะ นี่ ตู้คอมมูเตอร์ ศูนย์ห้าถึงหนึ่งแปด เห็นไหมครับพี่ ตู้คอมมูเตอร์ สองพันห้าถึงสองพันสิบแปด ของพี่กดตัวนี้เลยครับ ปักตรงรุ่น วันนี้ทันรอบนะพี่นะ พี่สั่งผมในไลฟ์